อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเม วะสมิจตุสัพเพ ปุเรนตุสังขปาจันโท ปนะระโสยถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พะ ลัง
วันนี้วันที่อะไรนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ดูที่เวที
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีหลังนี้
สุโขปุญญสะอุจโยติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อพรรณนาพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา และประดับปัญญาบารมีของบรรดาชาวพุทธ ที่เป็นพุทธศาสนิกชนคนใจบุญทั้งหลายตามสมควรแก่กาลเวลาสืบไป พระสัพพัญญูรู้ทั่วไปเปรียบใบไม้หมดทั้งป่า แต่เลือกคัดเอามาสอนชี้นำกำมือเดียว บวชเป็นพระจะต้องมีหน้าที่เทศ แสนวิเศษถ้าเทศดีมีแก่นสาร ช่วยพิทักษ์รักชาติไทยให้ยืนนาน เทศคืองานของพระอย่าละเลย นมัตถุรัตนตยสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงเลิศ คุณพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐจึงมาก่อเกิดเป็นคุณพระรัตนตรัยที่ยิ่งใหญ่ในโลกา ขอถวายความเคารพท่านพระครูสถิตปริยัติกิจ เจ้าวาดวัดบ้านทุ่งเสรี ขอถวายความนับถือพระเถรานุเถระทุกๆรูปทุกๆท่าน และขอเจริญสุขเจริญพร เจริญธรรมไปยังบรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายนั้นได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้าน เพื่อมาฟังพระสัทธรรมคำสอนอันประเสริฐขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งวันนี้ญาติโยมเป็นวันอาทิตย์ที่ 22 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2566 ก็ถือว่าวันนี้นั้นเป็นวันสำคัญก็คือเป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระญาติโยม วันพระนั้นนักปราชญ์ท่านบอกเอาไว้ว่า ควรจะมาฟังธรรม นักปราชญ์ท่านผู้รู้ญาติโยมท่านก็ได้พรรณนาชี้แจงแสดงเอาไว้ถึงอานิสงส์ของการฟังธรรมว่ามีอยู่ 5 ประการด้วยกันญาติโยม ประการที่ 1 นั้น ญาติโยมที่มาฟังธรรมย่อมจะได้ความรู้ใหม่ อย่างที่ 2 ได้ ทบทวนเรื่องเก่า อย่างที่ 3 ได้บรรเทาความสงสัย อย่างที่ 4 ได้พัฒนาความคิดประการสุดท้ายอย่างที่ 5 จิตของญาติโยมจะผ่องใสใจจะร่มเย็นญาติโยม การทำคุณงามความดีจึงถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา พระรัตนตรัยนั้นถือว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของมนุษย์ทั้งหลาย บุญจึงเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้และในโลกหน้าญาติโยม อาตมาภาพนั้นอาจจะถือโอกาสชี้แจงแสดงธรรมบอกกล่าวกับญาติโยมถึงการทำบุญที่ปรากฏในหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาของเราญาติโยม ซึ่งการทำบุญนั้น สิ่งใหญ่ๆจะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันญาติโยม ก็คือบุญประการที่ 1 เรียกว่าบุญหน้าบ้านญาติโยม บุญประการที่ 2 นั้นเรียกว่าบุญในบ้าน และบุญประการที่ 3 ญาติโยมก็จะเรียกว่าบุญนอกบ้าน ประการที่ 1 บุญหน้าบ้านเป็นยังไงญาติโยม บุญหน้าบ้านก็ได้แก่ การที่ญาติโยมได้ตื่นขึ้นมาแต่เช้ามาเตรียมตัวใส่บาตรทำบุญ นั่นเรียกว่าบุญหน้าบ้าน ของที่ญาติโยมใส่บาตรพระสงฆ์ ก็จะต้องเป็นของที่ควรแก่การบริโภค เหมาะสมแก่สมณะสารูปของพระสงฆ์ด้วยญาติโยม ยกตัวอย่างเช่นการทำบุญตักบาตรเช้าๆโยมก็จะ ใส่บาตรข้าวสุกเป็นข้าวปลาอาหารผลไม้และน้ำดื่มเป็นต้นญาติโยม อันนี้ก็เป็นบุญที่เกิดขึ้น กับตัวเราญาติโยม เป็นบุญประการที่ 1 เรียกว่าบุญหน้าบ้าน ส่วนของที่ไม่ควรใส่บาตรนั้นก็จะได้แก่จำพวกเนื้อดิบญาติโยม เป็นพวกอาหารดิบแล้วก็ของต้องยากของต้องห้าม เรียกว่าเป็นมังสะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ห้ามเอาไว้ในพระวินัยมีจำนวน 10 อย่างญาติโยมก็ได้แก่ เนื้อมนุษย์ เนื้อช้าง เนื้อม้า เนื้อสุนัข เนื้องู และเนื้อสิงโต เนื้อเสือ 3 ประเภท คือเสือโคร่ง เสือเหลือง เสือดาว และเนื้อหมีญาติโยม อันนี้เป็น มังสะ10อย่างที่พระสงฆ์นั้นไม่ควรรับประเคน ถ้าญาติโยมใส่บาตรหรือประเคนเนื้อ10อย่างนี้แล้วก็จะเป็นอาบัติแก่พระสงฆ์นะญาติโยม ทีนี้การให้ทาน
ดีเลย
ก็มีอยู่3ระดับญาติโยม การให้ทานในศาสนาพุทธ
เอาบท
ญาติโยมจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีอยู่3ประการหรือ3อย่าง ทานมีอยู่3อย่างก็คือทานที่โยมให้ อย่างแรก ก็จะเป็นทานที่สูงแก่ตัวญาติโยม อันนี้ก็มีอานิสงส์มากญาติโยม อย่างที่สอง ทานที่โยมถวายแก่พระสงฆ์เป็นของที่เสมอกับที่โยมใช้ อันนี้ก็บุญลดลงมาญาติโยม ส่วนประการที่3 ทานที่ญาติโยมถวายนั้นเป็นของต่ำกว่าที่ญาติโยมใช้ อันนี้อานิสงส์ก็จะลดลงมาอีกญาติโยม เพราะฉะนั้นการถวายของแด่พระสงฆ์ โยมต้อง ดูสถานะและดูบทบาทหน้าที่ของพระสงฆ์รวมถึงสิ่งที่เหมาะสมกับสมณะสารูปของพระสงฆ์ด้วยญาติโยม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้กล่าวเอาไว้ใน คำสอนของพระองค์เกี่ยวกับการทำบุญใส่บาตรก็มีอานิสงส์ญาติโยม การใส่บาตรมีอานิสงส์ยังไงญาติโยม มีอานิสงส์อยู่5อย่างก็คืออย่างที่1ผู้ที่ใส่บาตรแก่พระสงฆ์ทุกวันนั้นย่อมจะเป็นที่รักที่เมตตาของบุคคลทั่วไป อย่างที่สองย่อมเป็นผู้มีปัญญา อย่างที่สามบัณฑิตท่านย่อมคบค้าสมาคมด้วย อย่างที่สี่คือจะมีชื่อเสียงปรากฏ ไม่ห่างไกล อย่างที่สี่คือเข้าใกล้ธรรมะ และประการสุดท้ายอย่างที่ห้า เมื่อญาติโยมใส่บาตรประจำทุกวัน ในศาสนาพุทธเชื่อว่าเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วญาติโยมก็จะไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ซึ่งเป็นปรโลกเบื้องหน้าหรือว่าเป็นภพภูมิหลังจากที่เราได้สิ้นชีพไปแล้วญาติโยม ส่วนบุญประการที่สองญาติโยมเรียกว่าบุญในบ้าน บุญในบ้านคืออะไรญาติโยม บุญในบ้านนี้ในคำสอนทางศาสนาพุทธของเราท่านเรียกว่าการทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ของเรา การทำบุญกับผู้มีพระคุณ ผู้มีอุปการะของเราคือคุณบิดามารดาญาติโยม เพราะว่าการทำบุญกับพ่อแม่ พ่อแม่นั้นจัดว่าเป็นบุคคลพิเศษ ที่ลูกทุกคนควรเอาใจใส่และดูแลเป็นอย่างมาก มีคำกรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่ากตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักของคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งดงามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญูญาติโยม กตัญญูแปลว่า รู้บุญคุณ ส่วนคำว่ากตเวทีก็แปลว่าการทำตอบแทนญาติโยม ศาสนาพุทธสอนเอาไว้ว่าความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี ถ้าญาติโยมอยากเป็นคนดีก็จะต้องมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ บิดามารดาหรือว่าพ่อแม่นั้นจัดว่าเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหน้า เรียกว่าเป็นทิศเบื้องหน้าของลูกญาติโยม ลูกทุกคนหรือบุตรทุกคนนั้นควรจะเทิดทูนเอาใจใส่ดูแล พ่อแม่ของตน มีโอกาสเราก็ทำบุญกับพ่อแม่ พาพ่อแม่ไปทำบุญที่วัดก็ได้ญาติโยมตามที่เรามีโอกาส นักปราชญ์ท่านกล่าวเอาไว้ว่าบุคคลใดที่บูชาพ่อแม่อยู่เป็นประจำ บุคคลนั้นก็จะทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ทำธุรกิจการงาน ก็จะเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างญาติโยม ส่วนบุคคลใดที่ไม่รู้จักคำว่ากตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ ก็เรียกว่าเป็นคนเนรคุณหรืออกตัญญู ลูกคนนั้นก็จะไม่มีความสุขในชีวิตเลย และก็จะประสบวิบากกรรมประสบเคราะห์เข็ญอันตรายต่างๆ และทำอะไรก็จะไม่ประสบผลสำเร็จสักอย่าง เพราะว่าไม่ทำบุญกับพ่อแม่ พ่อแม่จัดว่าเป็นพระในบ้าน ที่ลูกหลานลูกๆทุกคนควรเคารพเอาไว้เหนือเสียงเกล้า ท่านจึงเรียกพ่อแม่ว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกญาติโยม ในคำสอนทางศาสนาพุทธนั้น ท่านได้กล่าวถึงหน้าที่ของพ่อแม่เอาไว้ว่า หน้าที่ของพ่อแม่นั้นมีอยู่5อย่างญาติโยม หน้าที่ของพ่อแม่ประการที่1ก็คือว่า ห้ามไม่ให้ลูกของตนเองทำความชั่ว อย่างที่2ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี อย่างที่3พ่อแม่นั้นควรให้การ ศึกษาแก่ลูก คือควรให้ลูกได้เรียนหนังสือ อย่างที่4เลือกคู่ครองให้ลูกที่เหมาะสมกับวัยและฐานะอันควร อย่างที่5ประการสุดท้ายพ่อแม่ทุกคนเมื่อถึงโอกาสแล้วญาติโยม ควรยกทรัพย์สมบัติที่ดินเงินทองต่างๆให้แก่ลูกในยามที่เราแก่ชรา อันนี้จัดว่าเป็นหน้าที่ของบิดามารดาที่พึงกระทำกับบุตรญาติโยม ต่อมาเมื่อพ่อแม่กระทำกับบุตรแล้ว ลูก หรือตัวบุตรเองก็จะต้องมีหน้าที่5อย่างที่ควร กระทำกลับคืน เรียกว่าตอบแทนพระคุณก็จะมีอยู่5อย่างด้วยกันญาติโยม อย่างแรกก็คือว่าหน้าที่ของลูกประการที่1 เมื่อพ่อแม่ท่านเลี้ยงเรามา เราก็จะต้องเลี้ยงท่านตอบแทน เลี้ยงท่านทั้งทางกายและทางใจญาติโยม ทางกายก็คือว่าการดูแลพ่อแม่ให้ท่านลำบากกาย การหาข้าวหาน้ำ การดูแลเครื่องใช้ไม้สอยในบ้าน รวมถึงการให้ทรัพย์สินเงินทอง ให้แก่พ่อแม่ญาติโยม คือทำทุกอย่างให้พ่อแม่สบายกาย เลี้ยงอย่างที่สองคือเลี้ยงใจท่านญาติโยม เลี้ยงใจเป็นอย่างไร ก็คือการทำให้พ่อแม่ของเรานั้นมีความสบายอกสบายใจหมดห่วงหมดกังวลกับลูกๆ ท่านจะได้ตายตาหลับ ถ้าญาติโยมท่านใดที่สามารถเลี้ยงพ่อแม่ของตนเอง ทั้งสองทางคือหนึ่งทางกายสองทางใจแล้วบุคคลนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีญาติโยม หน้าที่ของลูกประการที่สองก็คือว่าการช่วยเหลืองานของพ่อแม่ การช่วยกิจการ การสืบสานต่อกิจการภายในบ้าน อย่างที่สามคือทำชื่อเสียงพ่อแม่ให้ปรากฏ ดำรงวงศกุลของเราให้ดี อย่าทำให้ชื่อเสียงของครอบครัวย่อยยับ อันนี้เป็นหน้าที่ของลูกญาติโยม อย่างที่สี่ก็คือว่าลูกทุกคนนั้นควรประพฤติตนให้เป็นลูกที่ดีเหมาะสมแก่สมบัติที่พ่อแม่ได้ยกให้ ประการสุดท้ายสิ่งสำคัญมากญาติโยม เมื่อพ่อแม่ท่านล่วงลับดับชีวาไปแล้ว ลูกทุกคนนั้นเมื่อมีโอกาสที่เหมาะสมควรหาโอกาสทำบุญให้กับท่าน ท่านจะได้มีความสุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า พ่อแม่จะได้หมดห่วงญาติโยม อันนี้เป็น บุญประการที่สองเรียกว่าบุญในบ้านญาติโยม คือการทำบุญกับพ่อแม่ของเรา บุญประการที่สามก็คือบุญนอกบ้านญาติโยม บุญนอกบ้านนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ญาติโยม ก็คือการออกไปช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าสังคมของเราจะ ดีหรือจะไม่ดีอย่างไรญาติโยม เราก็มองในแง่บวกไว้ก่อน เช่นว่าการทำคุณประโยชน์กับสังคมส่วนรวมโดยการ อนุเคราะห์สงเคราะห์โดยการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เช่นว่า มีน้ำท่วมที่ไหนเราก็ไปบริจาคสิ่งของที่นั่น มีไฟไหม้ที่ไหนเราก็ไปช่วยเหลือที่นั่น มีดินถล่มที่ไหนเราก็ไปช่วยเหลือที่นั่น เกิดพายุพัดถล่มทลายไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศญาติโยมเราก็ส่งกำลังใจไปให้ รวมถึง การไม่เอารัดเอาเปรียบ การไม่คดโกง การไม่เป็นกบฏต่อแผ่นดิน นี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งญาติโยม เรียกว่าบุญ นอกบ้าน บอกว่าจิตที่คิดจะให้สบายกว่าจิตที่คิดจะเอาญาติโยม เพราะว่ายิ่งให้ก็ยิ่งได้ ยิ่งให้ก็ยิ่งมี ไม่ให้ก็ไม่ได้ ยิ่งไม่ให้ก็ยิ่งอด ดังนั้นจึงสรุปว่าญาติโยมอยากรวยต้องให้ทาน อยากสวยต้องรักษาศีล และอยากมีปัญญาต้องหมั่นเจริญภาวนานั่งสมาธิเป็นประจำ เทศนาปริโยสาเน ในท้ายที่สุดแห่งการพระธรรมเทศนา ในวันนี้อาตมาภาพเองจึงขอตั้งสัตยาธิษฐาน อำนวยอวยพรชัยให้กับญาติโยมทั้งหลาย ขอญาติโยมทั้งหลายนั้นจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการกล่าวคืออายุวนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธนสารสมบัติเจริญรุ่งเรืองในกุศลจริยาในสัมมาปฏิบัติ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ในร่มธรรมของบวรพระพุทธศาสนาสืบไป ด้วยการกล่าวเป็นสัจจวาจาที่ว่า ขอเดชะคุณพระพุทธรักษ์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรักษ์จงมากำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอ เดชะคุณพระสังฆราชจงมากำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนเป็นเกินไข ขอเดชเดชะอำนาจแห่งคุณพระไตรรัตน์จงมาเป็นชัยและเป็นชัยขอญาติโยมทั้งหลายนั้นจงเจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆประการ รับประทานพระธรรมเทศนาในปุญญากถามาตามการนิยมสมควรแก่กาลเวลา จึงจะขอสมมุติยุติพระคาถาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ พระธรรมเทศนาซึ่งวันนี้ แสดงโดยพระมหาวรวุฒิวิสุทธิเมธี ก็จบลงเพราะว่าทุกวันพระ เราก็ต้องผลัดเปลี่ยนเวียนกันทำหน้าที่ ตามที่เราทั้งหลาย ได้ ทำกันมาตลอดว่า เทศนาว่าการคืองานพระ ถ้าลดละพระธรรมจะสิ้นแสง ความช่วยสหปาลีจะมีแรง มายึดแย่งแบ่งที่ความดีไปฉะนั้นเราต้องหมั่นขยันที่จะต้องช่วยกัน สร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับชาวพุทธที่เขาเข้ามาใช้บริการ ในวัดเขาเข้ามาแล้วเขาต้องได้อะไรติดตัวไปในสิ่งที่ดี พระธรรมเทศนา 84,000 พระธรรมขันธ์ ที่เราทุกคนช่วยกันจัดสรรมอบให้แก่โยม แต่ละวายมาฟังพระธรรมเทศนาตามกาลตามเวลาซึ่งก็บอกว่า กาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมัง การมาฟังพระธรรมเทศนาเป็นอุดมมงคลเพราะเราได้สิ่งที่ดีดีไปฉะนั้นพระสงฆ์ต้องใส่ใจอย่างที่ เป็นตัวอย่างว่า เราจะเก่งได้ก็เพราะการศึกษาหาความรู้ฝึกฝนอบรมปฏิบัติ และนำมาถ่ายทอดให้กับโยม โยมจะได้เข้าใจเพราะโยมไม่มีเวลาว่างเหมือนพระ พระนี่มีเวลาว่างศึกษาหาความรู้ปฏิบัติเขาว่างกว่าโยมโยมต้องทำมาหาเลี้ยงชีพโลกภายนอกโยมมันก็อย่างที่เราเห็น โลกภายนอกเป็นโลกที่เรียกว่าแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเนี่ยถ้าคนไม่มีธรรมะแล้วเนี่ยก็ขาด ความชอบธรรมสิ่งใดที่ทำลงไปนั้นโยมเห็นไหมโลกทั้งโลกนี่ สะเทือนเลยถ้าเราไม่มีธรรมะฉะนั้นคนไม่มีธรรมะคบยากหรือคนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีนี่คบยาก คนต้องว่ารู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วนี่ก็คือในเบื้องต้นต้องเข้าใจไอ้คำว่าไม่รู้นี่มันแกล้งพูดเอาแต่ว่าทุกคนต้องรู้เนี่ยฉะนั้นการที่เรามาเติมพลังให้แก่ชีวิตทุกวันพระเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่หน้าที่ของทุกคนหน้าที่ของพระทำอะไรหน้าที่ของโยมทำอะไร พอเรารู้หน้าที่แล้วทุกอย่างมันก็ไม่มีปมไม่มีปัญหาทุกอย่างก็ลื่นไหลไปสู่ความสำเร็จได้ วัดบ้านทุ่งเสรีอุบัติขึ้นมาเมื่อปี16อาตมาภาพมาสร้างจนกระทั่งบัดนี้เรียกว่า สมบูรณ์เกือบ 100% สมบูรณ์เกือบ 100% ก็เพราะว่าญาติโยมมาวัดก็มาทำบุญให้ทานตามที่เขาช่วยได้ ตามฐานะของชาวพุทธว่าทำแล้วไม่เดือดร้อนทำได้ทำแล้วเดือดร้อนอย่าทำเพราะมันเป็นบาปเนี่ยฉะนั้นปีหนึ่งหลังจากที่เข้าพรรษาและออกพรรษาเนี่ยเราก็มีงานสำคัญอยู่ อันหนึ่ง ที่ พระมหาวรวุฒิเทศน์ให้ฟังว่าทอดกฐิน ทอดกฐินเนี่ยเป็นงานสำคัญของวัดเป็นการรักษาพระวินัยด้วยเป็นการเอาบริขารของกฐินมาสร้างประโยชน์ให้แก่วัดด้วยเพราะวัดนี้เกิดขึ้นเพราะแรงกฐิน สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างทุกอย่างเพราะโยมมาทอดกฐิน ทอดกฐินแล้วเรานำเอานั่นแหละ อานิสงส์ ได้จากกฐินกลายเป็นปัจจัยเข้ามาสร้างอุโบสถสร้างศาลาสร้างห้องน้ำห้องส้วมสร้างทุกอย่าง จนกระทั่งบัดนี้เรียกว่าเกือบ 100% บัดนี้เราก็ โยมวันที่ 5 พฤศจิกา ประชาสัมพันธ์ไปยังญาติโยมที่อยู่ข้างนอกเพราะเดี๋ยวนี้โยม ทุกอย่างมันสะดวกกว่าก่อนเทศก็เทศออนไลน์โยมอยู่บ้านฟังได้ เทศออนไลน์โยมฟังได้เพราะว่ามันโลกมันเจริญนะโยมพอเจริญแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็มีประโยชน์เนี่ยว่าไอ้สื่อสารต่างๆมันมีประโยชน์มีทั้งบวกทั้งลบ มีทั้งบวกยังไงก็หมายถึงว่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่ดีงามโยมก็ได้ฟัง หรือว่าบางทีคนใช้ไปในทางที่ไม่ถูกก็ไปทำต้มตุ๋นทำร้ายซึ่งกันและกันก็ใช้เครื่องนี้แหละแต่นั้นเครื่องใดมีคุณเครื่องนั้นก็มีโทษเราต้องเลือกเอาสิ่งที่มีประโยชน์มีสาระฉะนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์ไปยังญาติโยมทั้งหลายว่าวันที่ 5 พฤศจิกายนตรงกับวันอาทิตย์ เรามีการทอดกฐินสามัคคีเช้าก็มีพราหมณ์มาจากโบสถ์พราหมณ์ เสาชิงช้ามาบวงสรวงเรา ท้าวเวสสุวรรณ บวงสรวงเสร็จ ก็มี เขาจัดนางรำมารำถวายท้าวเวสสุวรรณนางรำมารำให้โยมได้ชมกันว่า วันทอดกฐินของเรามีนางรำเป็นประจำที่แล้วก็มีโนรา โนราที่แล้วก็น่าเสียดายว่าครูน้อยเป็นหัวหน้าโนรากลับ ขับรถไปตอนหัวรุ่งเนี่ย ไปชนกับรถบรรทุก ตายไป6 ศพเสียใจมากเพราะว่าคนคนนี้ใจบุญสุนทาน แต่ว่านั่นแหละโยมเขาใจบุญสุนทานแต่ว่าขับรถบนถนนความแน่นอนมันไม่มี คนเราเนี่ยถ้าเขาบอกว่า พ่วงอย่าขับ หรือว่าขับแล้วเนี่ย เราไม่พร้อมหยุดพักเสียก่อน ชีวิตก็ยังเหลือ อย่างที่อาตมาเนี่ยนะเวลาคนขับรถใช้โทรศัพท์อารมณ์เสียทันที ขี่รถไปเนี่ยคนขับรถเล่นโทรศัพท์เนี่ยคนขับรถเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเสี้ยวนาทีของชีวิตคืออะไร เสี้ยววินาทีชีวิตตายกับขาหัก อาตมาไม่ได้กลัวตายแต่กลัวขาหัก ขาหักมันเจ็บ นี่คนขับเนี่ยเขาคงอาจจะคะนองไอ้คนหนึ่งมันเล่นโทรศัพท์ตอนขับรถไอ้ชื่ออะไรไอ้ตีบอกไปแล้ว เราก็บอกไม่ได้ไม่ได้มึงทำอย่างเงี้ยเผลอนิดเดียวฉันขาหักฉันตายถ้าฉันตายงานฉันเสียงานมันก็ค้างไปหมดเลยคนอื่นมาทำต่อจากเราก็คงไม่เหมือนกันฉะนั้นรักษาชีวิตไว้อย่าไปเล่นฉะนั้นเรียกว่าอัปปมาเทนะสัมปเทถะพระเจ้าก็เตือนว่าอย่าประมาทประมาทแล้วเสร็จแล้วก็จบตายแล้วทำอะไรไม่ได้นะโยมนะ ทำดีก็ไม่ได้ทำเสียก็ไม่ได้ถ้าเราอยู่ทำประโยชน์ได้เนี่ยอย่างโยมเนี่ยอยู่ก็มาทำประโยชน์กับวัดวาอารามมาเอาอาหารให้พระฉันอย่างที่พระมหาเทศน์ให้ฟังให้ทาน รักษาศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันผูกพันต่อเนื่องกันคนให้ทานเนี่ยเกิดภพหนึ่งชาติใดไม่รู้คำว่าอดอยาก คนรักษาศีลเกิดภพหนึ่งชาติใดจะเป็นคนสวย คนปฏิบัติธรรมเกิดภพหนึ่งชาติใดจะเป็นคนสมองดีเป็นเลิศเป็นด็อกเตอร์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยฉะนั้นพื้นฐานตั้งแต่ต่ำสุดถึงสูงสุดธรรมะของพระเจ้าก็สอนสูงสุดก็คือ การไม่เกิด ไม่เกิดมันไม่มีแก่ไม่มีแก่ก็ไม่มีเจ็บไม่มีเจ็บก็ไม่มีตายคือไม่ปฏิบัติธรรมจนหมดกิเลสมันหมดที่จะต่อเนื่องไปเกิดแก่เจ็บตายเพราะนี้ตัวเกิดตัวเดียวเนี่ยมันมีตัวแก่ตัวเจ็บตัวตายตัวเศร้าโศกเสียใจอะไรมันต่อยืดไปยาวเลยโยมศาสนาพุทธสอนว่าไม่เกิดเป็นบรมสุขคือนิพพานนั่นสูงสุดในทางพระศาสนา ดังนั้นพระเราทุกรูป ที่ศึกษาเราเรียนแล้วช่วยกันเป็นทีมเวิร์กทีมเวิร์กก็หมายถึงว่าเป็นทีมที่เราจะต้องออกพรรษาแล้วไปเผยแผ่พระศาสนา เมื่อก่อนเราใช้คำว่าทำธรรมะเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้เพราะพระเราเนี่ยไม่จำกัดจังหวัดไหนก็ไปได้เพราะนิมนต์เทศน์ให้เขาฟังได้ เรามีทีมเวิร์กคนนี้เก่งทางนี้คนนี้เก่งทางนี้มันก็เก่งไม่เหมื กันบางคนเก่งทางเทศบางคนเก่งทางสวดทางสวดก็ต้องเป็นทีมเวิร์กให้ดีเรียกว่า ซ้อมกันให้เข้าใจเสียงไพเราะเพราะพริ้งที่เขาเอา สวดประสานเสียงของพระไปทำเพลงขายโยมไหมก็รวยกันเลยภาษาโลกเรียกว่าคอรัส คอรัสคือสวดเลยเพราะเพราะเพราะพริ้งเพราะพริ้ง คนก็ติดใจชอบใจเพราะพระสวดเพราะอาตมาเคยพาไปสวดคนตายที่สงขลาแล้วก็ชอบบอกโอ้สวดดีคือถ้าเราฝึกไอโยมอะไรมันก็ดีทั้งนั้นอันนี้เราไม่ฝึกเนี่ย ฉันเช้าแล้วเองฉันเพลแล้วนอนไม่ฝึกไอ้ธุระไม่ใช่เอาตามที่เขานิมนต์ไป สวดมันไม่ได้ต้องพัฒนาฉะนั้นไอ้พัฒนานี่เขาเขียนไว้ว่าถ้าคนไม่พัฒนาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ไม่เจริญมีความคิดที่ ลึกล้ำลึกซึ้งพัฒนาในสิ่งที่ควรจะทำให้มันเจริญเจริญเจริญยิ่งขึ้น ให้โยม สบายใจในการที่โยมเลี้ยงเรามา ไม่ใช่ว่าอยู่แค่ไหนแค่นั้นแค่ไหนแค่นั้นไม่ได้เราต้องพัฒนาให้ต่อยอดให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ยฉะนั้นที่เราฝึกให้พระทุกรูปเนี่ยนะแสดงออกบางคนก็ถ่ายทอดได้ดี เพราะว่าเรื่องในธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์เรายกตรงไหนมาเทศน์ให้โยมฟังก็เป็นเรื่องดีทั้งหมดเลย ขึ้นอยู่กับผู้แสดงมีกิฟต์ในการที่จะพูดให้โยมเข้าใจถ่ายทอดได้ดี มันก็เป็น คนที่มี เรียกว่าความสามารถโยมความสามารถเพราะว่า พระพุทธเจ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเอกทัคคะไอ้คนนี้เอกทัคคะในทางนี้คนนี้เอกทัคคะในทางนี้ก็ตั้งกันเป็นหนึ่งในทางที่เขาเก่ง เราเป็นพระเหมือนกันในวัดนี้มีทั้งหมด22 รูปวันนี้ขาด 5 รูปไปฉันข้างนอก ขาดไป5 รูปเพราะว่า โยมนิมนต์ ผู้ช่วยเจ้าว่าเขานำทีมไป สวดกันเหลือ ก็17เพราะว่ามัน22นี่ขาดไป5เหลือ17เนี่ยเราก็หมุนเวียนอย่างนี้โยมหมุนเวียนกันทีนี้ว่าองค์ไหนเก่งทางไหน แล้วก็ขอให้เราร่วมมือกันทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างนี้ต่อไปมันก็จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่หมู่สู่คณะเป็นที่ชื่นชอบของโยมต่อจากนี้ไปอุบาสิกาก็นำถวายข้าวพระพุทธข้าวพระสงฆ์พระจะได้ฉันเพลต่อไปเจริญพร